ไอ้เนี่ยใดคือ ไอ้ วี ไอ พี เนี่ย มันกึ่งหนึ่งอย่างน้อยสิบแปด ไอ้มันสามสิบหกถูกป่ะ มันก็จะมันก็จะได้พยายามไม่หนักที่สุด คือโมเนี่ยมันมันคิดต้นทุนเนี่ย เราก็รู้ว่ามันต้นทุนเท่าใด ค่าใช้จ่ายเท่าใด นะมันมัน
ผมผมมีไฟล์เก่าเนาะที่ที่เป็นต้นทุนของเรามี
อันนั้นมันอันนั้นโบราณไปละ
อ่าโอเค
ห้าปีไปละ
ก็ดูก็ดู
ห้าโบราณไปละ
ข้อมูลได้ อันนี้อ่าที่ที่จะจัดสองหมื่นสามหมื่นนี่ผมเห็นด้วยเนาะถ้าแพงกว่านี้ผมว่าน่าจะยากเหมือนกัน อ่าที่จะแข่งขันดูเนาะเพราะว่ามันต้องดูว่ามีอ่าคนที่ ยินดีสนับสนุนกับคนที่สามารถที่จะจ่ายได้บางส่วนนะครับก็ น่าจะได้ประมาณสองหมื่นสามหมื่นครับ
ขออนุญาตท่านประธาน
คิดว่า
เมื่อกี้ผมพูดว่าเนี่ย สภามัน ถ้ามี วี ไอ พี เนี่ย สมมติเรา มีทั้งสี่กวน เนาะก็ห้าหมื่น เราตั้งเป้าแดงสี่กวนห้าหมื่น มันก็ได้ได้ไปสองแสน คืออย่างหลุมหนึ่งหลุมเก้า หลุมสิบสิบแปด ถ้ามันมาได้ก็ไปหาสามหมื่นแต่ถ้าคุณได้ห้าหมื่น
นี่นี่มีคน
คุณก็ได้ฟรีๆแปดหมื่น
ครับ
แล้วก็เซฟไปครับ แล้วเงินแปดหมื่นเนี่ยคุณซื้อรางวัลไปสูงน้อย
ครับ
ที่ผมว่า ตอนนี้ไอ้ที่พอมีกำลัง ที่ วี ไอ พี เนี่ยสี่ทีมเนี่ยผมว่าไม่ยาก แต่สภานี้ อะไรที่ขอแปดทีม
ครับ
ก็คอสประมาณอยู่ที่สี่แสน
ครับ ครับขอบคุณครับท่านอื่น
นั่นก็มี วี ไอ พี แล้วก็ วี วี ไอ พี
สี่ทีมแล้วก็แล้วก็สามหมื่นที่เหลือ แล้วก็ถ้าคุณได้คุณได้ห้าหมื่นสี่ทีมสามหมื่นก็มันก็อันนี้น้อยลงคุณจะเข้าเดิมก็ได้แล้วแต่
ครับ ครับ
แล้วก็มูนี้ เราก็ทำป้ายใหญ่เขาน้อยแต่ละหลุม แล้วคุณก็ไป ชอบใจอยู่หลุม วี ไอ พี ไปเลย
ครับ ครับแล้วเท่าที่ผมผมพูดตอนนี้นะครับที่จะมีแข่งขันกอล์ฟ ไวๆนี้ก็คือวันที่เจ็ดเมษายนของ
ของราชมงคลล้านนา
ราชมงคลล้านนาก็จัดที่คิงเวเล่ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าพฤษภา ของ ศิษย์เก่ามงฟอร์ด เอ็ม ซี เอ จัดวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา นะครับเท่าที่ผมผมทราบและตอนนี้เนี่ยที่เขากำหนดกันตะกี้เนี่ยก็คงจะ เดือนตุลาเนาะ
คือราคามันถูกกว่าน้อย
ครับครับได้
เออ
ครับ
ถ้าตุลาเนี่ยมันจะถูกน้อย
ครับเอาแล้วก็อยากจะฟังความคิดเห็นของท่านสักนิดว่า ที่ผ่านมาเนี่ย เราควรจะ ปรับปรุงอย่างก็หรือว่าเดี๋ยวเขาตั้งคณะกรรมการแล้วไปอู้กันในกรรมการมันจะสะดวกกว่า
ตั้งใน
เพราะตุลา
ตั้งคณะ
ครับ
เนี่ยมันมันจะใกล้
กรรมการดีกว่า
ครับ
สิ้นปีแล้วก็มกรา
ครับ
แล้วก็มาห้างกันไป
ครับแล้วก็เอาจัดที่มันยิ่งใหญ่นะครับห้าสิบห้าปี เอ็ม ซี หนึ่งสามแต่ฝากบอกที่ปรึกษาปีกโดยบอกยัง มาบอกมันจะขึ้นอย่างเตี้ยนะคือคือหมายความว่าตะกี้อู้นี่เขาอู้เพื่อมาได้เขาอาจจะมีคนอื่นมาสนับสนุนอย่างช่วยที่ว่า <laughs> อย่างก็ตังตังตังปีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะ มันสบายใจมันได้ผมสบายใจ
สบายใจ
มันเอ๊ะเคยเคยเห็นอัน จัดกอล์ฟบางที่ที่เปิ้นมีโฮลอินวันเป็นรถเก๋งแค่ไหน
อันนี้
คุ้มก็ประกันเราไปกินรถ
อ๋ออ๋อมันเขาใจประกัน
ประกันเอา ห้าหมื่นกับแสนกันแล้วแต่รถยี่ห้อ แล้วบางคนนี่นะอย่างคราวเนี้ย เอ่อนี่บางวัดเอามาเองแล้วจอดหลุมเอง แค่นั้นมีทางเวลาเล่นกอล์ฟ ตามรัก ตามรักแล้วกอล์ฟคนเนี้ยถ้าคุณยากที่เรียนดี ถ้าผมม่วน ต้องอย่างง่ายๆเออมาได้เบอร์ดี้ได้อีเกิลเนี่ย แล้วมันจบไวๆไม่ใช่แม่ไปปักธงขาวธงเหลืองไปไป เราจะนี่ก็ใกล้ฟินเนี่ย ไม่จบ แต่นี่เนี่ยนะมันง่ายๆ แล้วก็ลดระยะหมุนตีครับ ขาวมันสร้างเข้ามาหน่อย ส่วนมากก็จะเลื่อนหมุน แล้วมันอยู่ที่หลุมปัก ถ้าคุณเจาะยาก มันพัดไปพัดมาเสียเวลาขนาด
ถ้าคุณติดแล้วมันบอกม่วน
เออ ต้องเงี้ยใดเนี่ย เรื่องมาง่ายแล้วมัน happy ว่าเฮ้ยได้กี่ดีได้กี่พา เนาะถ้ายากพาเขาไม่ได้เห็นก็ได้เอาไปเอาไปเจ็ดเป็นแปดเนี่ย เวลาของผมคือมันคนละ concept ที่เราเล่นปกติ
สู้มูวี่
ไม่อะไรมันจบไว้ที่สุด แล้วก็ม่วนที่สุด เออแล้วก็ที่ห้ามเข้ามาเลยเรื่องแตง เรื่องของแตงแตงร้อยละร้อยนี่เรื่องบอก เออ
ไม่ตี
เออเสียเวลาแล้วก็เราไปจีบไปแล้วแล้วก็ตีคนไปเรื่อยมาให้ตัดทิ้งเลยหมูมันจะมีคนมาขอ มาขอขอมาขอจัดเอง ก็อย่าแบ่งนี่ใช้เวลา
ครับ ครับขอบคุณครับก็ที่เสนอกันหลายๆท่านเนื่องจากว่า มีประสบการณ์ในเรื่องกอล์ฟนะครับเราเป็นนักกีฬากอล์ฟโดยก็เลยรู้ว่าในวิธีการหรือ เจาะลึกลงในเรื่องของกอล์ฟเนี่ยมีอย่างพ้องนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็จะเรียนคณะกรรมการและที่ปรึกษาไว้ว่าเดี๋ยวทางผมเองนะครับในฐานะประธานทุนเนี่ยจะตั้งคณะกรรมการนะครับตั้งคณะกรรมการว่าจะปรึกษาเป็น เป็นครั้งครั้งไปเพื่อให้เรื่องราบรื่นเชิญครับ
แยกประธาน วันนี้ เท่าที่รู้ว่า นิยมได้ วี วาย พี
ครับ
เอาไว้โอ้นิยม บี วาย ดี มันได้ก่อน แล้วก็มันก็เจาะยากหน่อยแล้วก็
ครับ
มันเหมือนกับโฆษณาแล้วคุณไปซื้อประกันกันเอง
ครับ ครับ
ประกันห้าหมื่นแสนแล้วแต่รถถ้า บี วาย ดี รุ่นใหม่รู้สึกห้าแสนกว่าบาท
ครับ
ค่าประกันจะน้อยลง
ครับ
อันนี้เอาเล็กไปอ้วนเดียว
ก็ก็เป็นอย่างเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราตั้งกรรมการแล้วผมเราอาจจะไปอธิบายให้ฟัง
เอาไปแล้วก็ไปดู
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเอาหูง่ายๆ <laughs> บัดนี้เราก็ต้องอธิบายความลับให้เขาฟัง
อ๋อไอ้ไอ้ ตรงเนี้ยนะ
ครับ
บี วาย ทีไปอยู่หลุมที่ใกล้ซุ้มอ่ะ
ครับ แม่น
ร้อยห้าหกสิบอ่ะ
ครับ
แล้วลูกก็ตกน้ำซ้ายขวาตกน้ำเราบีก็ตกน้ำไม่ใช้เวลานะ
ไอ้บริษัทประกันนะมันไปคุมเจาะรูเองเลย
แล้วก็ อ่ารู้เอง
อ่า ก็ท่านอู้เล่นไปอู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องอธิบายให้ท่าน
ไอ้บีวายดี เนี่ยนะ
นิยมฟัง
รู้ไปขอจ้างเนต้าเนี่ยไอ้โฆษณาของเนต้าจะน้อยแล้วก็อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขามีงบประชาสัมพันธ์รถเขา
ครับ
แล้วอันนี้มาปุ๊บมาก็ซื้อประกันเอง
ครับ
มันจะมันมันก็จะยากมันยากซื้อว่า
แต่ประกาศนี้เขาผลออกเนาะ
มันมันอยู่ที่เขาออก
ครับ
มันก็บ่ค่อยคุ้มกันทิ้ง
ครับ
แต่นี่ก็ลองดูว่าเขามาตั้งแล้วเขาประกาศเองเราอย่างคุณนิกที่สภาจัดปีที่ไอปีที่แล้วเนี่ยตุลาเนี่ยแกประกาศเอง
ครับ ครับ
แล้วก็เอาจอผมเองสุดท้ายมันก็ไม่ได้มันมาง่ายนะก็
ถ้าเจาะ
แต่นี่มันเป็น issue อะนะเพื่อจะดึงจะดึงตรงเนี้ย
คุณเป็นเจาะ
ครับ
นอกจากที่ว่าคุณให้คุณเอารถมานี่หน่อยแล้วให้ก๊อปคุณเนี่ยฟรี วี ไอ พี สามหมื่นห้าหมื่น
ครับ
แล้วคุณประกาศเองเห็นเอง
ครับ
น้อยครั้งที่เห็น
ครับ
ขนาดมันไข่ยังไม่เห็นมันแตกสักเที่ยวไอ้ไข่หมูเนี่ย
ครับโอเคครับครับขอบคุณครับท่านอื่นมี
ก็ บี วายดี เนาะ
ท่านอื่นมีท่านใดเสนอความคิดเห็นไหมครับ
ผมผมเสนออย่างอย่างไอเดียเดียวนะครับว่านะระยะเวลาที่จัดเนี่ยถ้าตุลาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าช่วงอื่นเนาะอาจจะ
ถูกที่สุดแล้วถูกที่สุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คสนามกับนะครับ
รับรองผมทำมาทุกปี
นี่นี่ไปคุยกับเต้
นะ ผมทำมาทุกปีแล้ว
แล้วก็ แล้วก็บอกราคาให้เขา
คุณบอกตรงนี้ถูก
โอเคเดี๋ยว
เพราะ
เพราะ
เดี๋ยว
เพราะ
ปีกาเนี่ยก็เหลือเรื่องมาก็ช่วงนี้มันยังมีแปลงเพราะมันมันเป็นช่วงซีซั่นเขา
ในในช่วงพฤษภาเมษากันยาอย่างเนี้ย
แปลงกันยาฝนสิงหากันยาจะไม่ได้ฝนตก
ครับครับครับ
ตุลานี่คือตุลานี่คือปลายฝนละเออผมมันใช่มากินปีละสภาเพราะสภานี่เป็นกิจกรรมนะทุกปีแล้วต้องได้ตังค์นี้
ในนี่มันจะมีเล่นกอล์ฟอยู่
นี่ก็ลองดูกัน มาช่วงนี้มาประตันแล้ว เมษาพฤษภาประตันแล้ว
เมษาพฤษภาประทันละ
จัดงานกัน
ครับ ตอนตอนนี้นะครับ
ฮ้อน ฮ้อน
เอ่อ
เวลามันเย็นลงหน่อยแล้ว
ตอนตอนนี้ผมผมนำเสนอนะครับตอนนี้ผมมีข้อมูลของสนามสนามนะครับผ่านทาง ตั้งลิงมานะครับ เขาเขาเสนออย่างนี้นะครับว่า ก็แพ็กเกจกรีนฟรีแคดดี้รถกอล์ฟนะครับสิบแปดหลุมเนี่ย ราคา พันสามต่อคนร้อยร้อยสิบคนก็คือ แสนเก้าหมื่นห้าหมื่นห้าพัน
พอมาทำกันแล้ว
อ่าแล้วนี่
แสนเก้าหมื่นก็แสนสามก็แสนสามคนละเรื่อง
อัน
ไอ้เรื่องตัวเลขตัวไหนมันเกี่ยว
อันนี้เขาเขาเขาอ่าหนังสือผ่าน
อย่าทำอย่าทำอย่างนี้
นะ
เนาะ อันนี้ที่มันเสนอเนี่ยว่าซื้อกี่กี่มันเล่นที่ไหน
เอออันอันนี้ของเนี่ยกับของกัสซัน
ยอมเหีย อย่าไปอุ้มมันแสนเก้ามาถึงแล้ว
บริษัทซัมมิตอ๋อนี่กิมเล่กิมเล่โทษโทษกิมเล่กิมเล่กิมเล่
เออ
กิมเล่
เราเจอเอมันอยู่มันแสนแสนเอาหมื่นเอาพันหกอ่ะ
ครับผม
พันหกคูณด้วยร้อยห้าสิบคนอ่ะ
อ่า
เอาแสนเก้า
อ่า
เออ
ได้
ไปสนามอย่างเดียวหมดแล้วหัว
ที่ ที่รอตัง เอ่อนิ้วไปติดต่อ
ถ้าพันเท่าไหร่ถ้าพันประมาณเท่าไหร่
ก็มันเดี๋ยวต้องไปถามใหม่ แล้วถ้ามาได้ถามยาฟ้าดู
ครับครับ
ยาฟ้ามาศิษย์เก่า
ครับ
มชลูกมุงปองมัน
ครับครับโอเคนะครับเรื่องก็มีท่านใดเสนอข้อคิดเห็นจากกรรมการเพิ่มเติมครับ อันครับ
คือวันเนี้ยถ้ามันได้ว่าสิบสามซาว
ครับ ครับ
แล้วมันเดินต่อได้
ได้ครับได้
ถ้าอูต่อไปมันก็มันก็ยาว
ได้ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นะถ้าสรุปเนี่ยถึงบอกว่า เออเล็กอ๋อ ไอเรื่องไอ้ บี วาย ดี
โอนวันเนาะ
แล้วเสียปิงเนี่ย
โอเควัน
รถมอเตอร์ไซค์กาการมาไฟฟ้ากันกา อ๋อ เราเนี่ยได้ วี ไอ พี สักสี่ทีม วี ไอ พี แล้วก็ วี ไอ พี
ครับ
สามหมื่นแล้วก็แล้วก็แล้วก็สองหมื่น เนี่ย คือเนี่ยได้ถ้าเราได้อยู่สี่ทีมเนี่ยคุณได้สองแสนก็ได้กึ่งแล้วคุณ ปิดได้กล้าปิดสนามแล้ว
ครับ ครับ
เออ
ขอบคุณครับ ครับก็เอาโอมาก็ได้
โอ้ยโตไอ้หนุ่มมันเคยเป็นประธานจัด
แนวความคิด ครับผม
แม่น
พอดีก็ก็ไม่ได้ให้ลิงก์แบบอาจารย์เพียงแต่ว่าเพื่อแกไปติดข้อข้อมูล
เข้าใจแต่ข้อมูลเนี่ย มันกลุ่ม เอช จี วี นั่นเอง
ครับผม
แล้วก็
ครับ
แล้วมันมันมันไปแต่ละที่มันต้องไปกวน
ได้
ล็อกเขากี่คน
ได้
หกทีมกัน
ครับผม
สามคนสามคนไปตี
ครับ ครับ
แล้วก็
ได้ได้ได้
ตรงนี้มันมันแพร่มันใช้ บารมีของ เอช จี วี
ครับ
แล้วก็หมูนี้ไปไหนไปวันไหนก็รู้ว่ากลุ่ม เอช จี วี ไปตีร้านทองสีเขาบอกอยากไปมันจ้ากลุ่มไอ้วิชัยกลุ่มสลีนมันเนี่ย
ครับ
เออ กลุ่มเสียท่อมมันเนี่ยโหหมดอะ
ครับครับครับขอบคุณครับตกลงเรื่องกอบก็ทุกท่านก็คงรับทราบนะครับ ก็ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจะปรึกษาโดยเฉพาะทีมกอล์ฟที่จะตั้งขึ้นมาว่ามีใครเป็นกรรมการแล้วก็มีตั้งแม่บ้านมาเป็นกรรมการด้วยเนื่องจากว่าจะได้ สนับสนุนของเขาหลายๆเลยหลายๆรายการครับ
เดี๋ยว คุณใจ เจ้าที่คนลำปางสภาเนี่ย
ครับ
มันรู้จัก
ครับ
มันจัดง่ายกว่าแม่บ้านไปไปด่าๆก็ได้
ครับ
เออไปห้องเพลงมาได้ไปทำงานแบบเป็นแล้ว
ครับ
แล้วคนคะแนนเนี่ยสภาจ้างเทพมาละหมื่นห้าเนี่ยเขาเขียนหมดแล้วจบไว
ครับ
มีทีมพอตลอด ไม่ใช่มาแล้วมาส่งแล้วมานั่งคิดใช่มาไล่เก็บเก็บเก็บแล้วมาถึง สักชั่วโมงนึงก็จบแล้ว ถ้าคนทำแบบเป็นนี่นะ สามชั่วโมงยังจบ
ครับ ยุทธผมฝาก ยุทธพงศ์ช่วยช่วยกำหนดวันกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะประชุมกรรมการ
เออ แล้วก็
และตัดสินไปเลยครับผมครับครับขอบคุณครับ
ขอสภา แล้วดนตรีก็สามพันห้าพัน
ครับครับเป็นอย่างเดียวเขาเคยว่ากันในรูปของกรรมการเนาะครับขอบคุณครับสำหรับ วาระที่ผมได้นำเสนอกรรมการทั้งสองวาระที่ผมเรียนมาแล้วว่าผมจะพยายามประชุมอยู่ในกรอบของเวลาก่อน ในส่วนของของทาง คณะกรรมการ MC หนึ่งสามแล้วก็เชิญท่านที่ปรึกษามาคือขอคำแนะนำก่อน สำหรับในคณะกรรมการก็หมดลงแล้วแต่ตอนนี้ผมยังบอกเป็นประชุมเตื้อยังมีเรื่องที่จะหารือกันนิด น้อยหนึ่งเนื่องจากว่า ตั้ง ตั้งตั้งวิศกรนะผ่านตั้งเล็กว่าวันที่สามจะมาตอนเย็น เนาะแล้วก็ในแนวความคิดเนี่ยก็เลยอยากจะถามกรรมการว่าถ้าหมู่เฮามาจอยตัวเนี่ยตั้งตั้งเล็กได้ปรึกษาเลยกันหรือยังไงไหนที่จะ
ไม่ถึงได้อู้ถึง
ตู้ลู่อย่างเห็นแกบอก
เออจะจะตู้ตู้ลู่มาละ
อ่า
จะตู้ลู่ตัวเองจะอู้รายละเอียดเดี๋ยว
เอากันยังไงถ้าเล็กอู้ได้ยังไงก็อู้หมู่เฮาฟังว่าใครจะมาร่วมก็มา
เออ
ที่สาวให้นะ อ่า แต่หมูไปได้เราก็ได้ไป
มา
แจ้ง
ก็เห็นเห็นว่าว่าแกจะเชิญหมู่เฮาตัวเอง
แม่แม่
แต่ว่าจะให้เล็กเป็นคนจัดการ
คือ คือคือคือที่ ใบมันจึงจะมาเชียงใหม่อยู่แล้วเนาะเป็นเป็นรอบเป็นรอบของมันเพราะนั้นมีนาเนี่ยมันเอ่อแรกเริ่มมันจะมาตั้งแต่มกราละแล้วมันติดไปลาวไปเลยอย่างมันเนี่ยแล้วตกลงว่าตอนนี้จะมาวันที่สาวสาวมีนาทีนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ทำเสื้อ เสื้อ
เออตอนหนึ่ง
ปหนึ่งคือคนที่เรียนปหนึ่งกับมันน่ะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็รวบรวมอยู่แล้วมันก็เลยตัดเสื้อคือเป็นเป็นรุ่นสำหรับหมู่ที่เรียนปหนึ่งกัน แล้วก็เลยว่าพอมาที่สาวเนี่ยก็จะกินกัน เฉพาะหมู่ที่นี้ก่อนเสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าในกลุ่มในรุ่นหมู่เฮาเนี่ยใครจะเข้าไปร่วมเนี่ยก็แจ้งรายชื่อมาเนาะ แต่ก็ถ้าตูลู่เนี่ยก็คงไม่ใช่กลุ่มใหญ่นักก็อาจจะสัก ห้องใหญ่ๆสักสองโต๊ะเอ๋เนาะเออประสานกัน
ก็ก็เอาเอาเล่นประสานกันแล้วกันเพราะว่า อย่างน้อยมิสกรก็คือเพื่อนเขาคนหนึ่งอ่ะ
ถูกนั่นละเออ
ถ้าเพื่อนต้องการอย่างนี้มันก็เราก็ต้องสนองความต้องการของเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนบอกว่าอายุปหนึ่งไม่อยากให้มามันก็ก็ฝากเล่นประสานกันแล้วกัน
ใช่ ถูก อันอันนี้อันนี้คือปหนึ่งแล้วก็มันก็บอกมาว่าเผื่อฮะ
เฮ้ย ปิดเทอมหรือยัง เดี๋ยวไปสมัครเรียนปหนึ่งเลย
เออแล้วก็เออแล้วก็บอกว่าอันแล้วเอาเอากลุ่มที่สนิทสนิทกันมาตัวอย่างอาจจะ
ชื่อมาได้นะ
ปห้า
เป็น อาจจะเป็นกลุ่มคณะกรรมการเฮาหรือว่าอย่างเงี้ย
เรียนปห้า
ก็ก็ฝากฝากประสาน
คือ คือคือถ้าบอกไปในไลน์กลุ่มถึงหมดเลยเนี่ยบางทีมันมันมันเยอะไปอ่ะมันนักเข้าไปมันก็
ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นงาน
โอเคครับ
เนาะ
ขอบคุณฝากฝากเลขประสานมีอย่างกับแจ้งข่าวมาเพราะว่าเขาอยากจะรู้
ได้ครับได้โอเค
จุดประสงค์ของมิสกรว่ามีวัตถุประสงค์ใดถ้าบอกว่าอยากจะเจอเฉพาะกลุ่มปหนึ่งก่อนก็ว่าไปแต่ว่าทั่วไปแต่ว่าโต๊ะหนึ่งขอเป็นปหนึ่งเพื่อใส่เสื้อมันงาม
อ่า
เนี่ยแต่ว่าคนอื่นก็เจอมาเพื่อมาสังสรรค์กันเป็นก็ก็บังคับของเนาะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอารายละเอียดให้ชัด
ขอบคุณครับเลยขอบคุณครับ ครับ
นี่ก็ไม่ได้เรียนปหนึ่งนี่
ครับ
เออ
ครับมาถึงขณะนี้ก่อนที่ผมปิดประชุมนี่มีท่านใดเสนอในเรื่องของกิจกรรมของ
นะ
MC13 ครับขอเชิญนะ
ไว้แม่ก็
เชิญฮะครับ
เออ ว่าไป
ได้ก็เปลี่ยนชื่อจากวิรัตเป็นพรพจน์
เออ อัน
มี
<coughs> จะขออู้พอดีเรื่องประชุมเนาะ
เซ็
คือช่วงหลังเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้มาเจือไง พอดีติดภารกิจเนาะ
เจอกันนะ
ไปสำนักอู้ซื่อๆเนาะเป็นคนตั้งสายมูไป ก็เลยบอกว่า เอ่อ ไอ้ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้ยากแต่ขอให้ได้กล้องดีๆว่าจะขอใครที่มีกล้องอ่ะดูมีมีกล้องดีมากกว่า เออโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์เขาเนี่ย เพราะว่าเอ่อปกติที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนถ่าย แต่คนตัดต่อเนี่ยเป็นใบวิศวกรจะตัดต่อคือเพราะมันถ่ายเมื่อคืนเสร็จเนี่ยเราต้องฟังขึ้นให้มัน แล้วมันตัดเสร็จมันเจ้าเตี้ยมันก็จะมาทำให้ มันมันมันเอาถ้าอัพเดตแล้วเดี๋ยวเนี่ยเทคโนโลยีมันมันไวเนาะ กูเตี้ยเนี่ยเขาใจกล้องตัวนี้ตัวนี้รุ่นเก่าของเขาไอ้ใบมันเขารุ่นรุ่นใหม่ฮือ อันนี้นะแต่ประเดี๋ยวนี้โซนี่มันมันล้าสมัยไปแล้วมันต้องใช้ iPhone เออไปใช้ไอ้ใช้ไอ้ เออที่มันใหม่ๆไอ้ไอ้กิมโบมันก็ขึ้นมาไอ้ที่ด้ามถือ มือถือก็ตึงได้เงินตึงสุดชายตึงเงินกลุ่มเนี่ยเนาะที่ช่วยช่วยกันออกฮือฮือเอาเนี่ยซื้อไอ้ใบมันก็ฮือ เอาซื้อมาสองรุ่นแล้ว แล้วก็รุ่นสุดท้ายก็ซื้อที่ของ วันนั้นพัฒนามาส่งเนาะรุ่นก่อนซื้อเปลี่ยนแมว แล้วก็อัน ถ้าใครมีกล้องเนี่ยใครถ่ายเพราะที่เขามาจ้า เพราะว่ามันยังมีการเนี่ยเมื่อเจ้าเนี่ยเขาต้องทำกับข้าวถวายเทพอู้อู้กันง่ายๆเนาะเออแต่ถ้ามันถ้ามันแรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้อยู่ เขาจะว่างก็คือวันพัดเออวันพุธกับวันพระที่สำนักอยู่ที่เขาได้เข้ามาแรงเพราะฉะนั้นมันขนาดมีงานห้าสิบเอ้ยงานที่คนแล้วที่ที่จัดที่
กาแฟ
ปีเออที่สันแปลงที่บ้านปีไอ้มอมอ่ะ อันนั้นเพราะสักใบสองใบสามเขาต้องฟังปิ๊กละไง งานช็อตนั้นมันก็มันก็เลยไม่ค่อยได้ต่อเนื่องไง แล้วเวลาเขาขึ้นเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอยู่หน่อยว่า เอ่อพอดี Wi-Fi ที่ใช้บ้านเราเนี่ยมันเป็น Wi-Fi ตึง ตึงหอพักด้วยมันก็จะลู่กันเนาะอันนี้นี่จะหูดี เพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยใครบอกว่าใครมีคนที่สำรองอ่ะ มาจ้าผู้ถ่ายไปก่อนหมอถ้าเขามาแบบตันเนี่ยอย่างบ้านไอ้นิวเนี่ยวันนั้นเนี่ยปกติแล้วไอ้เวทมันจะมาบ่ายสอง
ช่วย ช่วย
เขาก็ไปรอวันนั้นน่ะปรากฏว่าบ่ายสามกล้องเครื่องเขาตั้งไม่เสียอ่ะ เออมันบอกมาบอกมาเสียเขาเขาเขาลืมไงถ้าบ่ลืมก็บอกให้ไอ้เวทไอ้เวทมันกดกำเนิดมันก็จะได้หู้ตอนต้นไง ก็เลยบอกว่าใครใครมีคนที่มาช่วยอ่ะ มันไม่ได้มีอย่างนักหรอกเอากล้องมือถือเนี่ยอัพขึ้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไอ้ใบมันจัดการติดต่อตัดต่อรูปเพราะไอ้ใบเนี่ยมันเป็นคนเก็บมันมันเป็นคนที่ละเอียดมันเก็บ
ก็ก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวค่อยอู้กันภายในครับว่า
เก่าๆมัน ครับอันนี้อันนี้เรื่องที่หนึ่ง
ลองลองลองฝากฝากช่วยดูว่าใครพอจะทำ
อ่าครับ เออเออก็ที่ที่บอกบ้านนิ้วบอกว่าใบนิ้วนะครับแบบนี้เนอะฮะบอกให้ประธานแล้วนะ
ได้ไหม ก็ก็เป็นอย่างเป็นอย่าง
นายก็บอกว่าเป็นอย่างเดียวเขามีมีช่างช่างนี่อยู่แล้วโอเค
เออเดี๋ยวเขามาหาเพื่อนเขาว่าใครพอจะทำได้
เออแล้วทีนี้นี่คือเรื่องที่เรื่องที่สองเรื่องที่สองก็คือว่าเดี๋ยวนี้เสื้อเขามีนะ
เรื่องที่สอง
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเขาอีกต้องเอาที่ยังไม่เคยมีพ่อเขาก็เลยมีความคิดว่าหันหมู่ซ้อมหมดแล้วงานใส่หมวกอะไรซอเอ็มซีหมวกวันนั้นหันงานไหนรู้เออเขาเฮ้ยเขาท่าดีเขาก็เลยว่า รุ่นเขาเนี่ยเสื้อมันหนักแล้วเขาเปลี่ยนเป็นเตียวหมอเนี่ยไอ้ห้าห้าสิบห้าปี เพราะอย่างว่าเพราะว่าตอน
เที่ยวรุ่น
ตอนไม่ใช่ตอนที่เขาไปงานดิสกรอ่ะ ดิสกรมันเรียกคอมเมนต์ให้เขาอย่างว่าชุดอย่างว่า คาร์บอยเอ๋ว่าเขาอย่างพูดคาร์บอยมั้งอ่ะมันเกียมผ้าปันคอมันเกียมอย่างนี้นะ เออที่พูดน่ะเขาก็เลยว่าเฮ้ยในเมื่อไอ้ใบมันคิดว่ามันเอาปอหนึ่งเขามันอาจจะประทับใจกับเพื่อนปอหนึ่งที่เฮียนกับมันอย่างเงี้ยไอ้วะไอ้จิ๋วมั้ง ไอ้จิ๋วนี่
มาได้หมด
เออมันมันเฮียนกับไอ้ดิสกรไงเออมันก็อันนี้กันเขาเลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นนะเสื้อมันนัก ห้าสิบห้าปีขอเปลี่ยนเป็นเตียวแล้วทีนี้เตียวเสร็จนะถ้าอย่างมันได้หลายงานนะต้องเป็นเตียวยีน แต่ถ้าเตียวยีนนะถ้าใจฮอเขาได้สีขาวฮอได้ใส่ไปไปสำนัก
ได้ได้ครับได้
ก็เลยเสนอความคิดว่าเออมันจะต้องแปลกแยกขึ้นมันอันนี้หน่อยเสื้อมันนักแล้ว
ครับได้ได้ ได้ ได้
แล้วแถมอย่างหนึ่งงวดงวดแล้วเนี่ยไปงานไอ้ขาวหม้อ ที่ที่นั่นนะ
วัดป่ารัตน
หมู่รุ่นสิบคือมันจะจบรุ่นสิบสี่
รัตนวัน
พอจบรุ่นสิบสี่ปุ๊บรุ่นสิบสี่เจอหมอเฮ้ยหมู่คิงนี่เสื้อนักเนาะคือบอกรุ่นเฮาเพราะฉะนั้นเขาละเพื่อความแปลกใหม่เขาเสนอปีนี้แปลงเตียวเลยเอาเนื้อมันมันเหมือนมีเลย
เดี๋ยวเขาหน้าสยาม
โอเคอะไรอย่างเรื่องนึงอ่ะ
ครับ
ไอจิวอาจารย์มันกำลังดังอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะเขาต้องอาศัยเส้นไอจิว เอาไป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 
ครูบาอินทร์นะ
เออไปหาครูบาอินทร์ เพื่อเพื่อนอันนี้หน่อยมันเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับทางศาสนาด้วยเข้าใจป่ะก็เลยได้เตี้ย
ก็ก็ขอบคุณแต่จากที่พูดว่าวิรัตมางวดที่วันที่สามนี่วิรัตได้เสื้อไปทำตัวสี่ตัวก็แบ่งเพื่อนๆผมเลย
เตี้ย ครับ อ๋อ ได้สี่ตัวครับโอ้โหเลยได้สี่
เออ แบ่งเพื่อนๆเลย ดีใจนะครับท่านอื่นครับมีอย่างเสนอก่อนที่เขาจะปิดประชุมเรา
เก่งเก่งเอาอีก
ถ่ายรูปร่วมกันที่
ความคิดเห็น
เดี๋ยวขอเชิญ ดรพิทักษ์กันนะครับผู้พิทักษ์คุณ มีมีอะไรอย่างที่จะอู้หมู่เฮาก็ขอเชิญนะครับ
ครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับที่หมู่เรา เกียรติมาใช้สถานที่สยามทีวีครับแล้วก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆนะเพราะปกติจะมาเจอกันเป็นซาวนี้ไม่ใช่ยาก วันนี้เรามีโอกาสมาเจออะไรยินดีด้วยนะครับ วันนี้ประธานเขาบอกว่าอยากจะ ขออนุเคราะห์ผมต้องอนุเคราะห์เรื่องอย่างนั้นผมจวนมา จวนกินข้าวด้วยนะครับเดี๋ยวสักคำเลิกประชุมกับจวนกินข้าวด้วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมาเจอกันถึงว่าที่เลยนะครับวันนี้ก็ดีใจครับที่หมอมาเจอหน้าเจอตาขอบคุณนะครับ
ครับปรบมือครับ ครับขอเชิญทุกท่านร่วมถ่ายรูปนะครับ ข้างหน้าโลโก้ของสยามทีวี
ที่ว่า เดี๋ยวผมเริ่มมา แฟนมาได้มาทำงานเสียดายเจ็ดปีแล้ว ที่ก็ผมทำอยู่
ถ่ายไปกินข้าวบัว แต่พวกหมูแต่พวกหมู แต่พวกหมู
แต่พวกหมูได้
โอ้โหฮัก
ไอ้ แจ๊ค เลยประมาณนี้มันจะมี มันจะมีชื่อ หน้า หน้าเดียวคนละหน้า คนละ หน้าเดียวเลย หน้าเดียวเลย คนละหน้าคนละหน้า ที่นั่นเนี่ย ที่เราใส่กระเป๋า ลงอ่ะตัวนี้หมดไปยี่ไหน มีใบ ไม่มีอะไรที่สองร้อยสองร้อย เที่ยวมีโจ โจ แค่ หน้า
ไปเชิญเชิญเชิญถ่ายรูปครับ
ใจหรอก น้ำกับใจอ่ะ อันนี้ใครอยู่ในรถเหรอ
แล้วเนี่ยถ้าเราแบบทะลึ่งแบบซนนะแบบเฮ้ยผมใช้ตรงเขาตรงไม่ได้งั้นผมใช้ แอดเรส ของเขาแล้วกันครับ A S ซึ่งเป็นการว่ามันใช้มัน
<laughs>
ใช้
เดี๋ยว อ๋อครับขอบคุณครับ
มามา
เอ๊ะเอ๊ะที ถ่ายรูปถ่ายรูป
มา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 
คู่เลย
อ่า
ตัวตัวตัวเมีย
ถูก
มาเนี่ย
เออ
เขาต้องเลือกแล้วเลือกแล้ว
มาครบ
มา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 
เออ น้ำ
ซ้อซ้อเลยอ่ะซ้อเลย
โต
อ่าสองสอง
ซ้อมาร่วม
ซออยู่ตรงหน้าเนี่ยบอก
ซ้อทำงาน
ซอหน้า
ไอ้หน้าไป
ห้ามห้ามผิดท่าเนอะ
ยืนตรงๆนั่นแหละ
ห้ามผิดท่าเนอะ
ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง